สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม First XCH แล้ววันนี้ผมจะมาต่อยมวยกันใน Roblox ก็ไม่ได้ต่อยมานานแล้วนะ ผมได้สไตล์หมัดใหม่มา สไตล์ Slugger เหมือนว่ามันจะต่อยแรงมากๆนะฮะ แต่ว่าจะ dash ไม่ค่อยดีกับบล็อกมาลองกัน หาคู่ชกก่อนเลย มันจะมีคนชกกันเยอะแยะไปหมด เข้ามาเบนเทน เข้ามาเบนเทน ส่งพลัง นะดึงจังหวะปุ๊บบล็อก ต่อยครับ เฮ้ย เฮ้ย ผมเป็นหมัดที่ช้ามากเลยนะ โอ้หมัดแม่งช้าเกินโอ้โห ฮึบจังหวะนี้แหละอืม อืม เฮ้ยเราโดนสวนนะครับ อ่ะ อ่ะอ่ะเอ เออหลบ หลบ หลบ รอจังหวะนะฮะดึงเชิง เฮ้ยอะไรอะอะไรอะเขาทำอะไรอะเฮ้ย ซ้ายขวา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 ซ้าย ซ้าย ซ้ายไง เฮ้ย โอ้โหกาแตก เอามา ผมง้างหมัดได้ ต่อยหนึ่งทีเฮ้ยไม่ตาย ต่อยไปดิ คุณจะมาต่อยผมได้ไงอ่ะ คุณรู้ไหมผมเป็นใคร ผมคือ เบคอน ที่ไม่ใส่เสื้อแต่ว่าใส่กางเกง แล้วก็มีหมัดมีนวมที่อยู่ประพันแผลเฮ้ยยกซ้ายยกขวา กิ้วอะไรวะน่ะ โอ้ยโอ้ย ว้าวการน่วงหมัด น่วงหมัด เฮ้ยมันอันนี้ได้เลยเหรอ เกิน ตัดสินใจที่ใช้อันติ เกินไป มา ผมเอาจริงนะ ต่อยอันตีไปดิ นายนะ แบบว่ากามหลุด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  เอ้า ไม่ตาย คืออะไร ดูสกอร์กันสองสองนี่ก็ถือตัดสินเราเสียเปรียบอยู่เล็กน้อย ไม่น่าจะเล็กน้อยนะฝั่งนู้นน่าจะมีอันติ ฮึบ เฮ้ย ว้าว ใครพูดนะ ต่อไปหมัดซ้ายไม่ใช่ แล้วก็คลิกขวาครับ คลิกขวาครับ คลิกเอ้ยไม่ทัน ดึงระยะใส่ใส่ เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันไม่หลบวะวายไม่ วาย เอ๊ะ เว เว ไปดีกว่าทุกคน เปลี่ยนสไตล์เว้ยอย่างนี้ต้องเปลี่ยนสไตล์ แล้วมีเก้า spin ที่เหลือ หวังว่าจะได้สไตล์อะไรที่มันแบบว่า ไม่เร็วไม่ช้าจนเกินไปนะครับ เคาน์เตอร์เรามาเล่นกันเลยดีกว่า มา ใครอยากเจอกับเบคอนที่มีนวมพันอยู่ก็เข้ามา เอ้า มาต่อยกันดีกว่า มาต่อยกันดีกว่า เอ้า ไม่ต่อยกับคนเดิม เฮ้ย นายรู้ไหมว่าสไตล์ฉันเปลี่ยนไปนะ เพราะว่าสไตล์ฉันนะ คือเคาน์เตอร์ยังไงล่ะ ฮ่า นายคงไม่รู้จักสินะ เมื่อกี้นะนายมันเร็วจนไม่ลองไม่ทันสิ เบนเทน เบนเทน มิทิต เบนเทน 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 โดนเขา คลิกขวาไปทีนึงปับปับปับ เฮ้ยหลบได้ ไม่เข้าใกล้ เขา เอ้ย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  โอ้โห ทำไมวะทำไมมันชอบคนละทิศคนละทางกันจริงๆ ต่อยไปดิโยกโยกซ้ายขวาอยู่นั่นแหละ ฮะ ฉันไม่เข้าไปต่อยแกตรงๆฉันก็ต่อยไม่โดนนะสิ อืม วันพัน ส่องกระแสจิตไปที่หัวเข่าไม่ใช่ เฮ้ยมันได้ไงวะ แล้วคุณก็โดนสวนเข้าที่ขวาไงเออเฮ้ยผมต่อยคุณอีกซ้ายอ่าเอ๊ะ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  อ่ะถอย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 รีเลือดนะฮะ One two one two three four five six seven แบบว่า one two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  นะฮะ one two เฮ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้ปิงอะโหลเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้ปิงแบบว่าเฟรมไม่ต่อต่อต่อเนื่องกัน แบบว่าเฟรมไม่ต่อเนื่องกัน เฮ้ย ได้ไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยหลบไม่ได้ ตาย เป็นหมัดที่ต่อยเรารู้ก่อน ฮัลโหล ให้ตายสิ เราต้องอ่านเชิงคู่ต่อสู้ให้ออกนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมก็ อ่านไม่ออกอยู่แล้ว เฮ้ย ขอต่อยทีหนึ่งดิ ต่อยอีกทีดิต่อยอีกทีดิ อืม เฮ้ย หลบกันยังไงวะซ้ายขวาโคตรเหลี่ยมโคตร Roblox เฮ้ย แย่แล้ว เฮ้ยอู้ยผมตายผมตาย ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ลาก่อนทุกคน